เอาพูดถึงเรื่องเมสันเมาท์เนาะเราก็เป็นคนหนึ่งแหละที่รู้สึกนอยเหมือนกันที่เออ แฟนแมนยูบางหลายคนที่ไม่ไม่ค่อยเออ ไม่ค่อย เอ่อไม่รู้จะใช้คำยังไง แต่ว่าบางทีเขาก็พูดว่า เอ่อเมสันเขา เขาวิ่ง press แล้วก็นั่น นู่นนี่นั่นก็จริงแต่ว่า แน่นอนว่าเออ ต้องการประตูกับ assist เราเองเราก็อยากให้ เขาน้องเขาน้องมัน ทำประตูทำ assist ได้เหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าในเมื่อน้องทำไม่ได้ก็ ก็แค่รู้สึกว่า ก็เลยพูด พูด <laughs> อ่ะจริงๆว่าเออก็พูดนั่นแหละว่าเออสงสัยอยากจะทำได้ประตูทำอยากแฟนบอลอยากได้ประตูกับ assist ก็พูดจริงนั่นแหละ แต่ว่าพูดด้วยกันรู้สึกนอยเฉยๆว่าเออ เฮ้ย เด็กมันก็เล่นตั้งใจเล่นเนาะอะไรประมาณนั้นแหละ แต่ว่าแต่ว่าเราก็เข้าใจนะ เพราะว่าเราเองก็เป็นแฟน ยูไนเต็ดเราเองก็อยากได้แชมป์พรีเมียร์ลีก เห็นด้วยทุกอย่าง เรื่องที่ ต้องมีประตูมีมี assist เนาะเราก็อยากได้นักเตะทุกคนใน สิบเอ็ด คน ยิงแล้วก็ assist ทุกคนนั่นแหละไม่ได้ไม่ได้แค่อยากได้แค่กับเมาท์ เอาจริงๆเนาะ เรา ยูไนเต็ดก็ไม่ได้แชมป์มาตั้งนานแล้วมันก็เป็นเรื่องจริงนั่นแหละ เพียงแต่ตอนพูดไปก็แค่รู้สึก นอยเฉยๆเราก็ไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้นหรอกก็รู้อยู่ว่าฟุตบอลนะมันก็ต้องมีประตูต้องมี assist ต้องเล่น ต้อง ชนะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอะ ฟุตบอลก็นั่นแหละ กีฬาการแข่งขันก็ต้องชนะ เราก็อยากได้นักเตะ เราทุกคนก็อยากได้นักเตะที่ดีๆนั่นแหละแต่ว่าบางที ในเมื่อมันไม่ได้ เอ่อไม่ได้เป็นใจในหลายๆเรื่องก็ เข้าใจได้ เพียงแต่ก็ไม่ได้คิดอะทุกคน เอ่อก็ไม่ได้คิดว่าจะจริงจังอะไรขนาดนั้นเพียงแต่ แค่นอยเหมือนว่า เออทำไมคิดคิดไปทั่วเฉยๆแต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากขนาดนั้นหรอกก็เข้าใจนั่นแหละเราก็อยากได้ จากนักเตะทุกคนนั่นแหละประตูกับ assist อะไม่ใช่แค่กับเมสันเมาท์คนเดียว ก็อยากได้ อยากให้ทีมเล่นดีอยากให้ทีมชนะมันเป็นเรื่องปกติ เราแต่ว่าเราก็ไม่ได้ว่าอะไรใครเนาะแต่ แค่รู้แค่เอ่ออยากบอกว่าเออเราเราก็รู้สึกเหมือนกันว่าเราอยาก อยากให้ทีมชนะอยากให้นักเตะทุกคนทำผลงานได้ดีแล้วก็ไม่เจ็บ มีช่วงเวลาที่ดีๆ ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกมั่ง ยูฟ่าแชมป์ลีกแชมเปี้ยนลีกด้วยอะไรด้วย แล้วก็ แต่อยากให้แมนยูกลับมายิ่งใหญ่นั่นแหละ แต่ว่าบางทีเราก็ไม่ได้ ไม่ได้ <coughs> ไม่ได้คิดพูดก็ไม่ได้คิดเนาะแต่แค่น้อยว่าเออทำไม จะต้อง เอ่อต้องการจากนักเตะคนหนึ่งแต่ว่าเราก็รู้แหละ ทุกคนก็เหมือนกันต้องการชัยชนะ ชัยชนะ แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับว่า ยูไนเต็ดเพิ่งสร้างทีมเนาะ เพิ่งสร้าง แล้วก็เดินไปด้วยกันนั่นแหละ จะเป็นยังไงก็เราก็ไม่รู้หรอก แต่ว่าเราก็อยากให้ชนะ อยากให้ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอยาก อยากให้มีช่วงเวลาดีๆ เหมือนที่ เซอร์อเล็ก เคยทำได้ อยากมี continue เหมือนที่ บาร์เซโลนาทำได้ เรอัลมาดริดทำได้ ซิตี้ทำได้ เหมือนมีแชมป์พรีเมียร์ลีกแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่ว่าแต่ แต่เราก็ยอมรับนะเออเราก็พูดจริงว่าจริงนั่นแหละ ว่าเออ แต่ว่า นั่นแหละ เป้าหมายของแฟนบอลก็ ต้องการให้นักเตะโชว์ฝีเท้าให้ดีที่สุด แล้วก็ชนะมีประตูมีแอสซิสต์ทุกคนไม่ได้แค่ คนคนหนึ่งเนาะ อยากได้ทีม อยากให้ยูไนเต็ดได้เป็นแชมป์ นั่นคือเป้าหมาย ของเราก็หวังว่านักเตะจะ ทำได้ดีขึ้นเนาะขอบคุณค่ะ